สวัสดีครับผมอู่ช่างโอ๊ดคลองขวางครับ วันนี้มารีวิว เครื่องซิ่งนะครับสี่วาล์วนะครับหกสี่ชักสามนะครับ คันนี้เป็นฟีโน่นะครับ ใครสนใจงานเครื่องซิ่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ จบ ทุกระบบนะครับที่เดียวนะครับ คันนี้เป็นคาโบนะครับ เป็นคาโบนะ เป็นคาโบเคเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าเลือกใช้ที่เป็นคาบูเคเหลี่ยมปากสามสองนะครับ นะครับเวฟก็มีนะครับเวฟ เวฟก็กำลังไล่เซตไล่ประกอบนะครับ อันนี้ก็ฝา AKK ตรงรุ่นนะครับ เป็นเสื้อสูบ เค ดี อาร์ นะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นฝา AKK นะครับ ตรงรุ่นนะครับ นี่เป็นชักเจ็ดนะครับ ฝากติดตามนะครับ เครื่องซิ่งนะครับ มีโอฟีโน่โนโวนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับสี่วาล์วนะครับ ใครอยากได้สเต็ปไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ